สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องม่อนจัดให้นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องเบอร์มงคลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์สวย เบอร์ดูดทรัพย์ เบอร์แพง เราจะมาคุยกันว่าเบอร์พวกนี้มันมีอิทธิพลกับเรา หรือเราจำเป็นจะต้องซื้อมาใช้ไหม อันดับแรกเลยเราต้องดูก่อนว่าเราทำงานอะไร เรามีอาชีพอะไร เราสมควรจะใช้เบอร์แบบไหน อันนี้ยกตัวอย่างนะคะว่า ถ้าเราเปิดร้านขายของ อันดับแรกเลยคือว่า เราจะต้องหาเบอร์ที่ ลูกค้าเห็นจำง่าย สามารถโทรมาหาเราได้ หรือเป็นเบอร์ที่ลูกค้ามองหรือคนทั่วไปมอง สะดุดตา เขาอยากโทรมาถามเราว่าขายอะไรคะ ประมาณนั้น 2. ถ้าคุณเปลี่ยนเบอร์บ่อยๆ ซึ่งถ้าคนเคยทำธุรกิจมีฐานลูกค้าเดิมอยู่แล้ว แล้วมาเปลี่ยนเบอร์ไปปุ๊บ มันจะทำให้ลูกค้าฐานเดิมของคุณหายไป เพราะว่าบางคนเขา ไม่ได้เมมเบอร์โทรศัพท์ของคุณเอาไว้ นี่แหละก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่คุณไม่มีฐานลูกค้าเดิมเนาะที่สามารถติดต่อคุณได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะคะว่าเบอร์เป็นแบบใดบ้าง เบอร์ดูดทรัพย์ต้องถามก่อนว่าดูดทรัพย์ของเราไปให้คนขาย หรือให้เราตามธรรมชาติเนี่ยเบอร์ธรรมดาเนี่ยเขาขายกันราคาเท่าไหร่ เราต้องเข้าใจก่อนว่าแล้วเบอร์แพงเนี่ยเขาขายกันราคาเท่าไหร่คำว่าดีอ่ะดีกับใคร ดีกับเราหรือว่าดีกับคนขาย เราต้องทำความเข้าใจก่อน ถ้าถามว่าดีดีจริง ดูดทรัพย์จริง แล้วถามว่าทำไมไม่เก็บเอาไว้ให้พ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องใช้ เพราะถือว่าเป็นสิ่งที่ดี คุณก็ต้องเก็บให้ญาติพี่น้องก่อน หรือขายให้พี่น้องก่อน ก่อนที่จะมาขายให้เรา อันนี้ใช่ไหม คือตอนเนี้ยพี่กำลังจะยกตัวอย่างให้ฟังว่าก่อนที่เราจะซื้อหรือจะทำอะไรเนี่ย เราต้องคิดสักนิดนึง เพราะสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การ present ถ้าคุณ present ดี พูดจาดี ทุกคนก็เชื่อว่าดีจริง อันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณของเราแล้วว่าเราจะซื้อเบอร์ดูดทรัพย์ของเราออกไป หรือว่าดูดทรัพย์ของเขาเข้ามา โอเค ไม่จริงอยู่กับธุรกิจของคนคนนั้นด้วย และอยู่กับคนคนนั้นด้วย ไม่ดีสำหรับทุกคนไม่ใช่ เพราะว่ามันจะต้องดีสำหรับบางคน โดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับเลขศูนย์ยกตัวอย่างเลยนะ พี่คนหนึ่งซึ่งมีทำธุรกิจเล็กๆ ก็มีศูนย์เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็ถือว่าดีเพราะว่ามีเลขศูนย์เข้ามาช่วยเรา เบอร์ที่แพงอันนี้คือเราต้องลองซื้อมาดูแล้วลองโทรไปยืมเงินคนอื่นเขาดูว่าเบอร์นั้นน่ะดีจริงไหมเขาให้คุณยืมเงินจริงไหมถ้าเบอร์ดีจริงหรือโทรไปแล้วเขาให้ยืมทุกคนใช้ได้ทุกคนมันหมายความว่าเบอร์นั้นดีจริงใช้ได้ซื้อเลยแต่โดยพื้นฐานนะเขาบอกว่าถ้าพื้นฐานคุณดีคุณมีความซื่อสัตย์ในเรื่องเงินคุณไม่หมกเม็ดในเรื่องเงินอย่างเงี้ยคุณจะใช้เบอร์อะไรโทรไปยืมเงินเขาก็ได้เบอร์ดีเบอร์ไม่ดียังไงเขาก็ต้องให้คุณยืมเพราะว่าพื้นฐานของคุณเป็นคนที่น่าเชื่อถือไงเขาก็ต้องให้คุณยืมเงินและทำไมมิจฉาชีพเนี่ยไม่เอาเบอร์สวยเบอร์แพงเบอร์มงคลโทรมาหลอกเงินคนอื่นเขาอะแล้วทำไมต้องใช้เบอร์อะไรที่มันแบบแปลกๆเบอร์บางทีก็จำยากมั่งเจอง่ายมั่งอะไรเงี้ยถามว่าทำไมมิจฉาชีพไม่เอาเบอร์นั้นโทรมาหาเรามาหลอกเราล่ะถ้าเบอร์มันดีจริงนะ เบอร์มงคลตามหลักพจนานุกรมเนาะคำว่ามงคลก็คือความเจริญแต่ในทางพุทธศาสนาเนี่ยเขาบอกว่าเหตุที่นำความสุขความเจริญมาให้กับตัวเราเลขมงคลมันไม่ใช่ว่ามันจะดีสำหรับทุกคนยกตัวอย่างเนาะคนจีนคนฮ่องกงเนี่ยเขาจะถือหลักเลข8เป็นสำคัญเพราะก็ถือว่าเลข8เนี่ยเป็นมงคลกับเขา แต่คนไทยเนี่ยก็จะถือเป็นเลข9ถือว่าทำอะไรแล้วก็คือก้าวหน้าก้าวหลัง แต่อาจารย์แนะนำนะคะว่าถ้าเราจะดูเบอร์ขอให้เป็นเลข9นำหน้าเพราะเราทำอะไรแล้วเนี่ยมันมีความก้าวหน้าในชีวิตเนาะม่อนอยากจะบอกเลยนะว่าเลขสวยไม่ใช่ว่าจะเป็นเลขมงคลเสมอไปเลขมงคลไม่จำเป็นต้องเป็นเลขที่สวยสำหรับคนใดคนหนึ่งเนาะเพราะว่าเลขแต่ละเลขไม่เหมือนกันเลขเดียวกันมันจะดีทุกคนเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าเลขสวยเราก็สามารถที่จะมองว่าเลขนี้สวยเหมือนกันได้ทุกคนคนเรามองไม่เหมือนกันมันขึ้นอยู่ว่าเลขที่ชอบเลขที่ใช่คำว่าเลขมงคลก็คือเลขที่ส่งเสริมเราให้เราดีขึ้นเจริญขึ้นหรือเลขนั้นไม่ทำร้ายเราให้เราแย่ลงอันนี้คือคำว่าเลขมงคลที่ส่งเสริมในดวงเราอย่างแท้จริงแต่สำหรับในเรื่องของ ที่ใครพอรู้เรื่องโหราศาสตร์เนาะเขาก็จะมีการเป็นการจับคู่ของดาวเนี่ยแล้วเราก็คือมาประกอบในการเลือกเบอร์โทรศัพท์เนาะเดี๋ยวม่อนจะบอกให้ว่ามีเลขอะไรบ้างที่เราสามารถจะไปดูและเลือกได้ที่ศูนย์เนาะเราก็ลองเอามาปรับใช้ดูว่าเบอร์นี้เราชอบไหมคู่นี้เราชอบไหมเนาะเดี๋ยวม่อนจะจับให้ดูสำหรับคนไหนนะคะที่กำลังจะไปดูเบอร์หรือว่าที่กำลังจะเปลี่ยนเบอร์เนาะเดี๋ยวม่อนจะบอกเนาะว่าเลขที่เรา ลองไปดูอย่างเช่นเลขคู่มิตรเลขคู่มิตรเนี่ยมีเลข15 24 36 78อันนี้คือคู่มิตรคู่มิตรเนี่ยมันหมายความว่าคือการชักชวนเพื่อนฝูงหรือการทำอะไรร่วมกันอันนั้นคือเลขคู่มิตรและเลขคู่สมพลเลขคู่สมพลเนี่ยมันก็คือการมีผลประโยชน์ร่วมกันการทำอะไรมีผลประโยชน์เหมือนค้าขายเราต้องมีกำไรเนาะอย่างเช่น16หรือ61 28 35 47คุณเลือกคู่ไหนก็ได้แล้วจับคู่จะอยู่เอา8ไว้หน้าเอา2ไว้หลังเนี่ยก็ได้เหมือนกันแล้วก็คือเราลองเลือกดูเนาะอีกคู่หนึ่งก็คือคู่ธาตุก็คือ17 25 38 46อันนี้เขาเรียกว่าคู่ธาตุแห่งความมั่นคงอันนี้คือเราลองไปจับดูคู่ธาตุเนี่ยอย่างเช่น17เนี่ย17มันหมายความว่าทำอะไรเนี่ยคือเราสำเร็จไหมเราสำเร็จแต่เราเหนื่อยคือเราจะเหนื่อยกว่าคนอื่นกว่าเราจะสำเร็จเนี่ยก็คือคู่ธาตุเขาเรียกว่าคู่ธาตุไฟเนาะประมาณนั้นแล้วทุกคนลองไปดูนะคะว่าในเบอร์โทรศัพท์ของเราเนี่ยมีเลขอะไรอยู่บ้างไหมแล้วลองมาคุยกันหรือใต้คอมเมนต์ก็ได้ เบอร์สวยใช้ได้ทุกคนไหมเลขสวยใช้ได้ทุกคนไหมอันนี้มันต้องขึ้นอยู่ว่าการ present ของคนขายว่าเขา present แบบใดแล้วคุณจะเลือกซื้อหรือเปล่าอันนั้นแล้วแต่คุณนะฉะนั้นแล้วเลขที่ดีที่สวยคนพูดคน present เขาอยากได้เงินจากคุณอันนี้คุณต้องไปคิดเองว่าคุณจะซื้อไหม อันนี้คือเพราะว่ามันเป็นเงินของคุณคุณต้องคิดเองทุกอย่างทำอะไรต้องมีสตินะคะคนเรานะคะต้องมีสติสติและสติค่ะมันคุ้มไหมเราจะใช้จริงไหม
สติ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะม่อนจัดให้นะคะวันนี้เราก็จัดให้แหละเรื่องเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวเราจะขอ9คนเนาะ9คนสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราจะจัดถ้าใครเข้ามาดูมาชมเนี่ยขอเลข4ตัวท้ายในเบอร์โทรศัพท์ของคุณนะคะ4ตัวท้ายเท่านั้นส่วนอาจารย์จะใช้กี่ตัว1ตัว2ตัว3ตัวเดี๋ยวอาจารย์จะมาสับอีกทีหนึ่งแล้วก็ส่งมาที่ใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเป็นคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าคน9คนนี้ที่ส่งมาเนี่ยอาจารย์จะคัดออกมาแล้วก็จะมาพูดว่าเบอร์เนี้ยที่คุณใช้มันเป็นยังไงยังไงเนาะแล้วเรามาฟังในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะคะม่อนก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะสิ่งไหนผิดพลาดประการไหนนะคะเดี๋ยวม่อนต้องขอโทษทีเพราะว่าเราก็เพิ่งเริ่มเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะช่องม่อนจัดให้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ